สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sutasinee Anuphak ค่ะ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนค่ะ เสนออาจารย์จีราพรชัยเชน วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ ชุมชนบ้านหานเพชร หมู่ที่ หก ตำบลทุ่งหลวง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นี่นะคะจะเป็นทางเข้าชุมชนบ้านหานเพชรนะคะ ตั้งอยู่บนถนนสายหลักเวียงสะพระแสงค่ะ เข้าทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ ขับตรงไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะเจอกับป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนบ้านหานเพชรนะคะ หลังจากเจอป้ายแล้วก็ขับไปประมาณ แปดร้อย เมตร ก็จะเจอกับซอยสมบูรณ์ ที่มาของซอยคือ แกชื่อลุงสมบูรณ์ แกเป็นเจ้าของที่ของซอยนั้น และแกก็ยกให้กับกับหลวง หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อนี้มาเป็นซอยลุงสมบูรณ์ และนี่ก็คือโรงอิฐนะคะ เจ้าของชื่อป้ามวยค่ะ ขับตรงไปก็จะเจอสะพาน เป็นสะพานที่มีเขาอัศจรรย์อยู่ค่ะ เป็นเขาที่ชาวบ้านนับถือค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าประวัติของเขาอัศจรรย์นะคะ และที่มาที่ไปของบ้านหานเพชรค่ะ ในสมัยนั้นมีตำนานที่ได้เล่าขานกันมาเป็นลำน้ำขนาดใหญ่ไหลผ่าน โดยมีเรือสำเภาได้บรรทุกวัตถุโบราณและของมีค่าทองคำเพชร เพชรนิลจินดาต่างๆ นำไปสร้างพระธาตุเมืองเวียง แต่ในขณะบรรทุกไปนั้น เรือสำเภาได้เกิดอุบัติเหตุไปชนกับเขาอัศจรรย์อย่างแรงทำให้เรือลำนั้นต้องแต่จมอยู่ที่ลำน้ำแห่งนี้ ทำให้ผู้คนในสมัยนั้นเห็นปรากฏการณ์ต่างๆ ในทุกวันแปดค่ำสิบห้าค่ำในลำน้ำแห่งนี้ เลยตั้งชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านหานเพชร ได้ก่อตั้งหมู่บ้านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ค่ะ หลังจากนั้นก็ขับพ้นสะพานมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็จะเจอกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ชื่อนายประสานหลักชุมนะคะ และนี่จะเป็นบ้านของคุณทำไซค่ะ และนี่ก็จะเป็นบ้านประธานอสมของชุมชนค่ะ และนี่ก็จะเป็นบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หกค่ะ หลังจากนั้นก็ขับเข้าซอยทางอ่างเก็บน้ำบางลายนะคะ นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนค่ะ เป็นจุดเด่นที่ดึงดูดคนให้มาท่องเที่ยวค่ะ และยังทำให้มีรายได้เข้าในชุมชนอีกด้วยค่ะ แต่หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวมาอีกเลยค่ะ คนในชุมชนจึงไม่มีรายได้เข้าในครอบครัวค่ะ และนี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ เป็น เป็นน้ำแม่น้ำสายนี้จะไหลเวียนไปสู่เขาอัศจรรย์ค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ จะมี คนที่มาหาปลาหรือ คนในชุมชนละแวกนั้นค่ะ ละแวกใกล้เคียงก็จะมา พายเรือพาลูกหลานมาเที่ยวเล่นนะคะ หลังจากขับออกจากซอยอ่างเก็บน้ำเลี้ยวซ้ายประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะเจอกับโรงเรียนบ้านหานเพชร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเด็ก เป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนค่ะ และนี่ก็จะเป็นอาคารเรียนในโรงเรียนนะคะ อยู่กันอย่างอบอุ่น นี่จะเป็นสนามกีฬาค่ะ และนี่ก็คือเป็นร้านค้าขายของชำของป้าต้อยค่ะ และยังเป็นบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ และนี่ก็จะเป็นธนาคารของหมู่บ้านนะคะ และนี่ก็เป็นศาลาประจำหมู่บ้านนะคะ หมู่ที่หกบ้านหานเพชรค่ะ จะอยู่ติดกับโรงเรียนบ้านหานเพชรเลยนะคะ และบริเวณรอบศาลาจะมีสวนปาล์มประมาณ สิบเจ็ด ไร่นะคะ รายได้เอาเข้าหมู่บ้านค่ะ และนี่ก็จะเป็นสวนปาล์มของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ และด้านบนก็จะเป็นโรงลมค่ะ และคนในชุมชนส่วนมากจะปลูกยางพาราเป็นหลักค่ะ และนี่จะเป็นสูตรเขตของบ้านหานเพชรนะคะ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ